อยากเริ่มต้นครับสายงาน Data ในปี 2025 เนี่ยต้องรู้อะไรบ้างไปเริ่มกันเลย ถ้าคุณอยากเข้าสายงาน Data ในปีนี้ปี 2025 เนี่ยเนาะไม่ต้องเริ่มจาก AI หรือ Machine Learning เลยครับ แค่ 5 พื้นฐาน 5 อย่างนี้ก็ไปได้ไกลแล้ว 1 ครับผม SQL SQL ภาษาหลักครับที่ใช้ในการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลที่เรามีเนาะเขียนเป็นเมื่อไหร่เราก็สามารถดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลได้ทันทีเลย 2 ครับผม Excel หรือว่าเครื่องมือที่เป็น Spreadsheet อย่างเช่น Google Sheet ก็ได้เหมือนกัน เครื่องมือวิเคราะห์ที่เร็วครับใช้งานง่าย และก็ยังเป็นพื้นฐานในหลาย ๆ องค์กรเลย 3 ครับผม Python หนีไม่พ้นจริงๆสำหรับการทำ Data Cleaning ครับผมวิเคราะห์ซับซ้อนที่มากแบบมากกว่าการใช้ Google Sheet หรือว่า Excel เนี่ยเนาะแล้วก็ Report ที่มันแบบต้องเขาเรียกว่าไงดึงออกมาทุกๆวันอย่างเงี้ย4ครับผม BI tool เช่น Power BI ครับ Tableau ครับผมช่วยให้เราเล่าข้อมูลได้เป็นแบบเป็นรูปเป็นภาพมากขึ้นทำเป็น dashboard อะไรเงี้ยได้เข้าใจง่ายมากขึ้นครับและสุดท้ายครับผมการ communicate อาจจะไม่ใช่ tool นะ แต่ว่ามันก็ยังสำคัญอยู่ดีอะผมยังอยากจะให้ตรงนี้มันดีเหมือนเดิมเพื่อให้เราครับเล่าข้อมูลผ่าน dashboard ได้อย่างเข้าใจได้ง่าย แล้วก็รู้ข้อมูลคนเดียวมันไม่พอครับผมมันต้องเล่าให้คนที่เขาแบบไม่เข้าใจสามารถเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นข้อสุดท้ายนะครับผมใครที่อยากเริ่มครับไม่ต้องเรียนทุกอย่างพร้อมๆกันเนาะเริ่มจาก SQL Excel แล้วก็ค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆก็พอถ้าอยากให้ผมเรียง road map ครับแบบ step by step ให้เลยเนี่ยกดถูกใจเอาไว้ครับผมแล้วก็ติดตามตอนต่อไปเนาะจะจัดให้แบบเข้าใจได้ง่ายแบบสุดๆเลยครับ